สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็แดดร้อนมากนะคะ ส่วนตรงโน้นก็แดดออกนะคะ ส่วนที่เยริซ่ายืนอยู่เนี่ยก็คือ ร่มค่ะ เป็น ที่แดดตอนเช้าแล้วก็ตอนบ่ายก็ร่มค่ะทุกคน อันนี้ก็ช่วงนี้ก็ยุ่งค่ะทุกคนลูกสาวก็ได้กลับบ้านไปแล้วนะคะ อันนี้เยริซ่าก็ ยุ่งกับการที่ติดแอร์ซื้อเฟอร์นิเจอร์ ซื้อ เตียงนอน ซื้อของที่หลับที่นอนเพื่อจะรอเพื่อนสามีนะคะว่าเขาจะมาเยี่ยมค่ะทุกคนเดือนหน้าเดือน อะไรนะ เดือนธันวาเขาจะมาอันนี้ก็คือซื้อแอร์มาติดใหม่นะคะ ก็คือสั่งเฟอร์นิเจอร์มายิ่งไปกว่านั้นสามีซื้อจักรยานมาใหม่นะคะ ทุกคนจะพากันไปปั่นจักรยานอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกวันเยริซ่าก็จะไปเล่นเทนนิสนะคะ วันนี้ก็รู้สึกว่า ขาแพลงค่ะทุกคนเมื่อวานนี้ก็คือไปเล่นมา แล้วก็คือเริ่มจะ เล่นได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าขาแพลงเป็นแบบไหนก็คือ เราใส่รองเท้าแล้วขาเราก็พลิกนะคะ ก็คือเป็นอะไรที่มันไม่สนุกเลยนะคะ ก็คือเหมือนกับ ไปเล่นแล้วก็ไม่สนุกค่ะ ก็เลยเอาอะไรที่ ผ้าพันไว้ที่เขาทำที่ให้ขาเรามัดไว้แน่นๆ ก็จะช่วยได้แล้วก็จะไม่เจ็บมากนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ยังเล่นได้อยู่นะคะ แต่มันไม่เหมือนปกติค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนก็จะพันไว้แบบนี้ แต่เราก็เดินได้ อันนี้เขียวๆคือลูกเทนนิสนะคะ <laughs> ทุกคนอันนี้ก็ช่วงนี้ ไปเล่นเทนนิสก็เช้า เย็นนะคะ วันนี้ก็ใกล้จะไปแล้วค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูห้องว่าเป็นยังไงนะคะ ใครจะมาเที่ยวหาก็มาได้นะคะ ติดแอร์ทุกห้องแล้วค่ะทุกคน มีสองห้องสี่ห้องนอนนะคะ ที่บ้านแล้วก็เมื่อก่อนก็คือ ติดไม่หมดทุกห้องแล้วห้องนี้ก็คือจะปล่อยไว้เฉยๆ เพราะว่า เรายังไม่มีคนมาอยู่ก็เลยยังไม่ทำก็ ประหยัดเงินค่ะทุกคน พอคนมาแล้วเราก็ นี่ค่ะ ก็คือจะเป็นห้องนี้นะคะ ที่อันนี้ก็เมื่อก่อนก็ไว้ของเก็บของนะคะ ทุกคนอันนี้ไม่รู้ว่าจักรยานจะไปไว้ไหน อันนี้ที่นอน แล้วก็ชุดที่นอนเขาก็มาส่งเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้ติดแอร์นะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะทุกคน ติดแอร์เรียบร้อย เมื่อวานนี้ก็คือ แอร์มาติดแล้วก็ เขาก็ ย้ายตู้เสื้อผ้าแต่จริงๆตู้เสื้อผ้าจะอยู่ตรงแอร์นะคะ แล้วก็เลยย้ายตู้เสื้อผ้ามาไว้ตรงนี้ นะคะอันนี้ของ ต่างๆของสามีนะคะอันนี้เจกันก็ไปซื้อมาวันนี้นะคะ ที่นอนค่ะทุกคน ที่นอนเมื่อส่งแล้วแล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วก็จักรยาน3 คันค่ะทุกคนอันนั้น ของลูกสาวอันนี้คันกลางนี่ซื้อมาใหม่ค่ะจักรยานไฟฟ้า แต่จริงๆของแกะก็เหมือนกันนะคะอันริมสุดติดกับที่นอนนี่ของเก่าแกอันนี้เขาเพิ่งมาส่งนะคะ ไม่รู้คันเท่าไหร่แต่สามีไม่ยอมบอกกับทุกคนว่าซื้อมาคันละเท่าไหร่ นี่ค่ะแอร์ทุกคน เรียบร้อยแล้วก็มีห้องน้ำอันนี้ ห้อง สำหรับให้แขกไปไทยมาพักนะคะ แต่ทุกห้องก็จะมองเห็นสระน้ำนะคะ แต่ตรงไปทางโน้นก็คือห้องใหญ่ห้องนอนเยริซ่า อันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนตรงนั้นก็แดดออก ส่วนร่มนี้ก็คือส่วนที่เยริซ่าอยู่นี่ก็คือแดดตอนเช้า แล้วช่วงบ่ายก็จะแดดตรงโน้นนะคะ อันนี้พฤศจิกา แดดก็จะ แรงนะคะทุกคนเริ่มจะฝนไม่ค่อยตกอะไรประมาณนี้ นั่นเลยค่ะทุกคนอันนี้ก็มัวแต่ยุ่งซื้อข้าวซื้อของวิดีโอก็ไม่ได้โพสต์นะคะแล้วก็ยุ่งกับลูกหลานแล้วก็ อันนี้เขาก็กลับบ้านไปแล้วนะคะก็เรา ไปโรงเรียนแล้วเราก็มีเวลาแล้วก็อันนี้ก็ไปเล่นเทนนิสเช้าเย็นนะคะทุกคน วันนี้ก็ไปเล่นมาเมื่อวานนี้ก็ไปเล่นมานะคะแต่ขาเนี่ยก็คือเมื่อวานนี้ค่ะคือขาแพงนะคะทุกคนอันนี้ก็ใช้ไอ้นี่ไว้ก็ทายาแล้วก็ค่อยยังชั่วแล้วนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ